ก็วันนี้นะคะเรามีการรวบรวมนะคะกับของม้อข้ของเครื่องใช้แล้วก็อาหารนะคะให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด19นะคะโดยที่เราใส่แฮชแท็กกันว่าเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะเราจะลอดพ้นจากซีซันนี้ไปสู่ซีซันหน้าได้เปยสวัสดีครับผมในรางของหน่วยผู้ชีพปุ๋ยแดงน,นะครับตัวแทนตอนนี้เป็นตัวแทนของ การแพรในระบบการแพร่นะครับประจำพื้นที่เขตสายนใ,นใหม่นะครับต้องขอขอบคุณบริษัทแอ s แอนะครับที่วันนี้ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของนะครับทางหน่วยเรานะครับหน่วยผู้ชี้กูแดงจะนำข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็สิ่งของที่ร่วมบริจาคมานะครับจะนําไปบริจาคตอนนี้หล,ลักๆเลยก็คือผู้ป่วยโควิดนะครับในเขตพื้นที่ซึ่งในจะมีชุมชนในเขตสายใหม่แล้วก็บางเขตน,นะฮะตอนนี้ที่เราดูแลกันอยู่ ก็จะนำหน่วยเราจะเป็นตัวแทนลงพื้นที่ด้วยด้วยในสมาธิของเราเองนะครับแล้วก็จะมีตัวแทนของมูลิธิข้างเคียงนะครับเดี๋ยวจะนําไปกระจายต่อไปนะครับต้องไปนําไปจัดสรรอีกทีในหน่วยนะครับยังไงวันนี้กับผมในหน่วยของผู้ชีพปลูกแดงนะครับขอขอบคุณไว้ษัทแนปแอปอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ แม่ลอยสั่งของ ส้นไปส่งด้านไ้เลย